โทรศัพท์ใครคะ
ไม่ยินเสียงโอเคค่ะ
เริ่มต้นที่พี่ปราบดาแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
กับ
สวัสดีค่
ครับ
โปรเจกต์นี้ครับ
ะ
ครับ
ดาราบุปผาฆาตกรรมครับมายังไงฮะกับการทำโปรเจกต์นี้กับ Netflix
เอ่อก็เป็นไอเดียเริ่มแรกจากที่ผมผมอยากทำหนัง สืบสวนสอบสวน เพราะว่าเป็นเรื่องแนวที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็มีความฝันว่าวันหนึ่งจะได้ทำก็มีไอเดียว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยจะเป็นดาหลาซึ่งเป็นนักจัดดอกไม้ ซึ่งมันจะทำให้แบบแตกต่างไปจาก สืบสวนสอบสวนเรื่องอื่นอื่นๆที่มีมา ก็นำไปเสนอ Netflix ครับ
ความต่างอยู่ตรงไหนฮะกลิ่นของทำไมต้องเลือกเอาเอากันนักจัดดอกไม้มาเป็น
เอ
ธีมข่องเรื่อง
อเพราะว่านักจัดดอกไม้เนี่ยจะมีไหวพริบหรือว่ามีปรัชญาในการทำงานที่ต่างไปจากอาชีพอื่นๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีคิดหรือมุมมองที่เราสามารถมาปรับใช้กับการสืบคดีไขปริศนาในในแนวสืบสวนสอบสวนได้
อย่างเส้นเรื่องเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนมากน้อยขนาดไหน
ก็ ซับซ้อนพอสมควรคือดูดูเข้าใจดูสนุกครับ แต่ว่ามันก็จะมีการพลิกเอ่อมีหักมุม มีการหลอกว่าตัวละครตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวน่าสงสัยอะไรเงี้ยไปตลอดทั้งเรื่อง
แต่ละ อี พี นี้ผู้ชมนี่คาดเดาไม่ถูก
คิดว่าไม่น่าจะถูก
อ่า
ไม่น่าจะถูก แต่ถ้าเดาทุกตัวก็ต้องถูกสักตัว
casting นักแสดงเซตนี้มายังไงฮะพี่ปราบ
เอ่อ มันเป็น มันเป็นหนังแนวที่ต้องใช้การแสดงที่เชื่อดเฉือนกันระหว่างหลายตัวละคร แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมีทั้งสองครอบครัว ซึ่งมีตัวละครเยอะนะครับ เราก็อยากได้นักแสดงที่มีความสามารถที่สุดอะเท่าที่เราจะหาได้ แล้วก็แบบ เอ่อ มันก็คือการผ่านการพูดคุยว่าตัวละครคนนี้น่าจะเหมาะกับเอ่อนักแสดงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนตอนคิดที่ตัวดารานี่คือหน้าพี่ย่าลอยเลยมาเลยไหม
หน้าพี่ย่าลอยมาไม่ว่าจะเรื่องไหนนะพี่ย่าก็ลอยมา
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาชีพ
มีมี witness เต็มเลยนะคะ
ครับครับครับ
แต่ละคนเห็นบอกว่า character มันมีความซับซ้อนมันมีความแบบ
แต่เออ
น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยมันวางไว้ยังไงบ้างสำหรับตอนแรกเลยตั้งแต่
ก็ตั้งแต่ตอนแรก
ใช่
คือทุกคนในครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเหตุผลที่จะเป็นได้ทั้งฆาตกร แล้วก็เป็นได้ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนเอ่ออีกฝั่งหนึ่งคือทุกทุกตัวละครจะมีเหตุผลที่น่าสงสัยหมดเลย
งั้นขอเริ่มที่ตัวละครเลยแล้วกันนะฮะ
อ่าตัวละครเลย
พี่ย่าก่อนเลยแล้วกันนะในฐานะ
พี่ยากก่อนเลยตัว
ค่ะ
ดารา
แรก
ได้ค่ะ
บทนี้บทบาทที่เป็นยังไงครับพี่ย่า
ก็รับบทเป็นดารานะคะ เอ่อ เป็น florist เป็นนักจัดดอกไม้ที่แบบเก่งมากๆ ชื่อดังมากๆ แล้วดันได้มา มาทำงานแต่งของโอมกับนาริสาค่ะ แล้วอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ตัวละครของดาราจะเป็นอะไรที่แบบ ลึกลั ซับซ้อน แต่เชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบอยากรู้ว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ ไม่อยาก spoil ไปมากกว่านี้เพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็จะได้ชมกัน
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุด
แต่การจัดดอกไม้ยังไงครับมันจะเกี่ยวเนื่องกับการฆาตกรรมยังไง
อืมจริงๆ เอาจริงๆนะคะย่ารู้สึกว่ามันเป็น contradiction ที่สวยมากๆค่ะ รู้สึกว่า backdrop ของการฆาตกรรมที่เป็นดอกไม้การสืบสวน backdrop ที่เป็นดอกไม้ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆค่ะ จริงๆอ่ะการจัดดอกไม้คือการทำให้ความตายอ่ะมันสวยแบบให้งานที่สวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าการที่เรามาเล่าเรื่องฆาตกรรมผ่านดอกไม้ ดอกไม้มันมีทั้งสวยบานเน่าเฟะเอ่อสลายไปมันก็เหมือนกับการตายค่ะก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆ
อ่ะอ่ะทางโน้นอีกนิดนึง
เอาฝั่งโน้นเหรอ
แทนแทน
หนูเหรอคะ
เย้
ยังไง อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
คำถามคืออะไรนะคะ หนูเหม่อ
บทบาทตัวละครในเรื่องบทบาท
เมื่อกี้หนูเหม่อ เฮ้ยอ่ะคำถามคืออะไรคะ
บทบาทตัวละครในเรื่อง
บทบาท
ตัว
ยังไงอะ
ของเราในเรื่อง
ละคร นาริสา
คือ ถ้าถ้าเป็น checklist ของความแบบเป็นผู้หญิงที่ perfect อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็คือเช็คครบทุกข้อประมาณหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นไปได้ แพทว่าแบบผู้หญิงในอุดมคติของผู้หญิงหลายๆคนก็อยากจะ checklist แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ความยากของตัวละครตัวนี้อยู่
เพราะ checklist ครบเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยยากสำหรับหนู
จะทำให้ครบทุกข้อเนาะ
เพราะเราเพราะเราไม่ใช่อย่างไง
จะทำให้โอ้โหเฮ้ยอ้าว
อ่ะ
มันเล่นยากไหมจริงตัวละครตัวนี้มันต้อง checklist
จริงๆมันแอบอันแอบยากประมาณประมาณหนึ่งเลยสำหรับตอนแรกไม่คิดว่ายากคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเก๊กนิดเดียวเก๊กนิดนิดเดี๋ยวได้แล้วยากเฉยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
suffer ทรมานอยู่เป็นสิบคิวประมาณหนึ่งมันเลอะเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
พี่โดพี่โดนิดนึงพี่โด
นี่ตัวเด็ดค่ะตัวเด็ดเลย
ถามถามริวดีกว่าค่ะถามริวถามริวเลยค่ะ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยถามแม่ผมถูกแล้วครับ
เอ อ
พี่โดพี่
แล้ว
นี่ผมจะ
โดก่อน
เขาแบบว่าอ่ะพี่โดเป็นยังไงเรา
บอกให้ตอนตอน ตอนที่ผมเห็นเขานะแบบ
อ่ะ
อ่า
ว้าวส่งพลังโหดทุกเทค
เอ
อืม
อ
แม่ผม
มาทุกซีนเลยเหรอ
พอพอเข้าปุ๊บสามสี่ห้าสี่สามสองปุ๊บ
ใช่
อ่า
นี่เขาเรียกว่าถึงทำถึงค่ะ
ทำไมครับ
ความความ
เพื่อนตอบจบ
ทำไม
ถึงยังไงอะพี่โดพี่โดความถึงคือยังไงอะ
แล้วค่ะ คือประภาเขาจะเป็นคนแบบเสียงดังอะค่ะ คิวแรก ๆที่ถ่ายก็ก็เขินตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าตอนเริ่มต้นนะคะน้องๆเขาก็บอกว่าขอเล่นแบบหนักๆแต่พอเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มีวันหนึ่งเข้ากับแพทแพทก็แบบหัวเราะ แล้วก็แบบเอาแบบนี้เลยเหรอพี่โดบอกเออช่วยช่วยอดทนพี่นิดนึง
พี่โดถามว่าพี่เสียงดังไปเปล่าวะบอกว่าเฮ้ยไม่ดังพี่
ใช่ก็จะเป็นคนแบบว่ากลัวคนไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นเป็นผู้หญิงที่แต่งงานกับลูกชายคนโตของบ้านตระกูลจีนนะคะเราก็รู้สึกว่าเราต้องเสียงดังอะเราจะมีอำนาจมากกว่าทุกคนนะคะ บอกได้แค่นี้ค่ะ
อ่า
ไปที่ริวเลยค่ะ
อ่ะ แก๊งหนุ่มๆนิดนึงไหมหนุ่มๆนิดนึงนะ พี่นะพี่นะแบบ
เปิดทางเปิดทางค่ะเปิดทางค่ะ
สวัสดีครับ
เราคือโจทย์หลักของเรื่องหรือเปล่า
โจทย์หลักครับ ตัวตายครับตัวโดน
ตัวโดนตัวโดน
ตัวโดน
ตัวโดนเป็นไงพี่นะ
ดีฮะก็นอนก็สบายดี นอนก็ง่ายดี
แต่เขาเลือก choice ตายแบบลืมตาด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวผมตายไม่ง่ายนะ
Professional
แต่การเป็นนักการเมืองบอกพี่นะที่ต้องแบบว่าโอ้ยไม่ต้องไป
พลิกพลิกพลิก
เวิร์กช็อปกับคนนักการเมืองจริง
ของยากมากเลยนะ ผมต้องไปนั่งดูคลิปแบบ การแถลงข่าวการปราศรัยอะไรเงี้ย ไปดู TED Talk ไปดูการแบบ convince คน การโน้มน้าวใจคน การวางมือ การวางสายตา movement อะไรเงี้ย ทุกอย่างเลย
ถ้ามันมีคนเชื่อจริงๆนะคะ มันมีซีนหนึ่งที่แบบขึ้นรถไปหาเสียงกัน แล้วเหมือนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตะโกนถามว่าแบบหนูพรรคอะไรลูกพรรคอะไร
แล้วเขาก็
พี่นางก็ตะโกนกลับไปถ่ายหนังพี่ถ่ายหนัง
แล้วเขาแบบเอาผลไม้ใส่ถุงแล้วก็วิ่งตามรถแห่แบบเอาจะเอามาให้
หนูกลับเซตหนูได้หนูได้อะไรนะได้ผลไม้ได้ดอกไม้ได้นมสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือได้ feel จริง
เออ
ครั้งครั้งเดียวครั้งหนึ่งในชีวิตครับคงไม่มีอีกแล้ว
ทำถึงทำถึง ทำถึง
แต่บทนี้มันยากไหมพี่นะเอาจริง
ยากครับ ยากยาก
จุดพีคของมัน
กังวลทุกรอบเลยที่จะแบบเล่น
จุดพีคของมันอยู่ไหนสำหรับตัวละครตัวนี้พี่นะ
อยากอยาก
จุดพีคของมันอยู่ตรงไหนสำหรับตัวละครตัวนี้
โอ้ผมว่ามันพูดไม่ได้อะมันมันมันอยู่ในมันอยู่ในตอนต่อต่อไปครับใช่มันยังอยู่อยู่ในเนื้อเรื่องใช่มีจุดพีคทุกตัวละครครับ
มันแบบ
ตัวละครมีจุดพีคของตัวเองมีปมของตัวเอง ต่อเลยกันครับ
อยากขายอยากขาย
พี่ตามได้อยาก
อยากขายใครไหม
ภูวิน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 มาภูวินมาภูวินมา
เออหนุ่มน้อยนิ่งๆเงียบๆแต่ว่า ทำบัตรใจอยู่
ตระกูลเราเป็นยังไงครับภูวิน
ครับผมทางตระกูลผมใช่ไหมครับผมก็จะเป็นทางครอบครัวของฝั่งพี่แพท หรือนาริสานะครับผมก็ก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคนที่ดีใจแล้วก็เสียใจกับการจากไปของคุณโอ
พอละพอละพอละ
โอ้ยคุณเบรกด้วย ตัวละครตัวนี้เป็นไงสำหรับภูวินกับการเล่น
ครับผมเอ่อผมรับบทเป็นคริสนะครับผมเอ่อในเรื่องก็จะเป็นศิลปิน ครับผมก็เอ่อเป็นหลานชายคนโตของเอ่อบ้านตั้งสินทรัพย์ก็จะได้รับอิทธิพลแล้วก็ได้รับเอ่อสิทธิพิเศษ ในครอบครัวของคนจีนเนาะ
ตัวซุงงาตัวซุง
ใช่ด้วยความที่ว่าเป็นทั้งหลานชายคนโตแล้วก็เอ่อดันมีการงานที่ดีอีกก็เลยเอ่อจะมีเรื่องที่ทำให้ขัดแย้งกันในครอบครัวบ้าง
เป็นจุดพลิกของเรื่องของกันเหรอเรา
ครับจุดพลิกไหมไม่น่าครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเอ่อทุกอย่างในเรื่องสำคัญ คนดูก็เก็บรายละเอียดดีๆแล้วกัน
เร็วเร็ว
มา
พี่ที่พี่บอกให้เรียพูดพูดว่าอะไรนะ บอกว่าคนคนดูจะอะไรนะเออ
ไม่เป็นไร
คนดูจะรู้สึกว่า เอาโอเคมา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 เออ
คุณที่มีผมในเรื่องนี้
ผมว่าคนดูจะขอบคุณที่มี
โอ้โห
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาก็ ผมเป็นเอ่อผู้ช่วยพี่ยาย่าครับในเรื่องก็จะคอยแบบสืบสืบสวนอะไรเงี้ยเออแบบไปด้วยกัน อ้าวผม มันฉีกไปหน่อยไงไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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 เมื่อกี้ไม่ซื้อครับเมื่อกี้ไม่ซื้อครับแล้วก็ ผม character อาจจะเป็นแบบ ตัวหนึ่งที่ทำให้ คนอื่นยิ้มได้นิดนึงครับใช่แบบพักเบรกความเครียดครับอืม
ขอมุกนึงขอมุกนึงก่อนไป ขอมุกนึงขอมุกนึงก่อนไป
สวัสดีครับ
ไม่เหรออยู่โอ้โห อ่าพี่พี่ปราบดา
แฟรี่แฟรี่
ทีละคนเลยฮะ
สวัสดีค่ะว้ายขอโทษ
ตื่นเต้นไหมคะเห็นบอกว่าตื่นเต้นมากสำหรับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ทุกคนคือรุ่นใหญ่ แล้วหนูแบบเด็ก
ไม่นะไม่ได้
ไม่ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ วัยรุ่น
เป็นไงฮะกับเรื่องราวของเราเป็นไงฮะ
ของหนูก็เป็นเรียกว่าเป็นลูกของแม่ค่ะ เป็นลูกพี่โด แล้วแบบ
เออมาละมาละ
เป็นพี่ภูวินก็จะเป็นพี่ชายของตระกูลนะคะแล้วก็เป็นน้องเล็ก แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยแล้วยิ่งเป็นแบบตระกูลคนจีนก็จะถูกแบบว่า ต้องอยู่ในกรอบประมาณนึงค่ะ เรื่องนี้หนูแทบจะแบบไม่ได้ยิ้มเลยเป็นแบบว่า character ที่ต้องแบบว่ามีอะไรเก็บไว้ในใจเยอะนิดนึงค่ะ
ก็มีปมแต่คนนี้มีปม
ขอเสนออีกหนึ่งตัวเด็ดค่ะ
นี่ตัวเด็ด
โอ้ย
ตัวเด็ด
ตัวเด็ด
เอาไป
no
โอเคค่ะคำถามอะไรนะคะ
ตัวละครที่
ตัวละครค่ะ
แพมแพม
ก็หลาย ๆ คนก็จะเห็นจาก teaser ว่าแพมเป็นคนที่ชอบเหวี่ยงอยู่ตลอดเวลาค่ะเขาจะเป็นตัวละครที่แบบว่าด่าทุกคนไปทั่วอะไรเงี้ย ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าน่าสนใจตรงที่เขาเป็นเด็กจากตระกูลที่ค่อนข้างเรียกว่าเลี้ยงมาดี แต่ว่าหลาย ๆ คนก็จะสงสัยว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงมาดีเนี่ยเขาจะเจอกับความกดดันแบบไหน จึงทำให้เขากลายเป็นคนแบบนั้น รู้สึกว่าเรื่องราวของตัวละครที่จะเล่าในเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ
มันมีปมที่จะต้องคลี่คลายอะไรยังไง
เยอะค่ะ
ปมตัวละครเราปมเยอะมากเลยเหรอ
ทุกคนเยอะค่ะ
ทุกคนมีปมหมดเลย
ทุกคนมีปมหมดเลยค่ะ
คนนี้ยิ่งเฉลยไม่ได้อย่าง
อาจจะ
ลงทั้งขาย
ตบท้ายค่ะ
คำถามว่าอะไรนะคะ
บทบาทในเรื่องนี้
สุจารีค่ะ ก็เป็นเป็นสะใภ้คนที่สองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือเขาไม่ได้มีบทบาทอะไรในบ้านหรอกเขาก็แบบอยู่กับสามีชิลๆแต่ว่าเขาสามารถอวดได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีลูกชายให้กับตระกูลเพียงหนึ่งเดียว ลูกเป็นภูวินเลยนะคะ ลูกเป็นภูวินดิฉันจะมีลูกเป็นภูวินได้แบบนานๆที <laughs> ก็คือเอาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องปกป้องลูกค่ะ ไม่ว่าอะไรที่มันกระทบลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่ให้แบบลูกเรา ไม่ต้องโดนครหาอะไรใด ๆ ก็ต้องรอติดตามไปว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะประมาณนั้น
ฝากนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อก็ ฝากซีรีส์ Netflix เรื่องใหม่นะครับ ดาหลาบุปผาฆาตกรรม เอ่อฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ พร้อมกันกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกที่ Netflix เท่านั้นครับ
สตรีมมิ่งพร้อมกันหก อี พี เลยไหมครับ
ใช่ครับ พร้อมกันเลย
ดูรวดเดียวได้เลย
ดูรวดเดียวได้เลย ดูซ้ำก็ได้ <laughs> ดูทุกวันก็ได้ <laughs> ขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเคค่
ครับ ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับ
คุณค่ะ
เดี๋ยวขอเดินนะแล้ว insert อีกนึงเนาะถอย